เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม bleach brave soul อีกเช่นเคยนะ ถ้าเสียงพากย์เบาไปก็ต้องขออภัยนะ ตอนนี้ผมพากย์นะ เวลาเที่ยงคืนตรงเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่า ผมก็คิดว่าน่าจะเปิดหมดเลย กาชามันมีอยู่ทั้งหมด26 สเต็ปนะฮะ26 สเต็ปแล้วคิดแล้วเป็นเพชรจำนวน 5,700 ฝ่าเม็ดนะ ผมก็จะเปิดหมดเลย ผมมีอยู่ 6,000 เม็ดนะฮะ แต่อาจจะไม่เปิด 6,000 เม็ด อาจจะเปิดแค่ 26 สเต็ปนั่นแหละ เศษที่เหลืออาจจะไว้เปิดช่องตัวละคร เพราะว่าการเปิดครั้งใหญ่มันจะทำให้ช่องตัวละครเรามันตันนะฮะ เริ่มกันเลยในสเต็ปที่1สเต็ป1มาเลยนะฮะ มาทันทีเลย
今日できることをやらないで誰かを見殺しにした私を、明日の私は許せないと思うから。
คือ โอเค ไว้มาแล้ว มาสกิมาแล้ว เหลืออิชินนะ อยากได้อิชินจะได้ครบทีม สเต็ปที่2ครับปกปิดอะไรแล้ว ปกป้องเหรอ อิชินหรือเปล่า อ๋อ อิจิโกะฮะ ผมก็เอาไปลง PVP อยู่นะ ตัวนี้ ได้มาอีกตัวหนึ่งก็เอาไปเปิดช่องนะ โอเค ตัวครบรอบ 4 ปี ตอนนี้ก็ถูกทำเป็นดาวแดงแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ มันเร็วเหมือนกันนะ 4 ปีแป๊บเดียวเอง ผมก็เข้ามาเล่นเกมในช่วง 4 ปีพอดีฮะ เท่ากับว่าผมเล่นมาทั้งหมด4 ปีแล้วนะ
母上が自分の意思で呪いを受けると決めたように、私も自分の意思で呪いを受けると決めたのです。
สเต็ปที่ 3 ก็ยังมาครับ อิเซะนานาโอะ รองหัวหน้าของเคียวราคุ ตอนหลังก็ได้เป็นรองหัวหน้าเหมือนเดิมนะ แต่ว่าได้ย้ายไปที่หน่วยที่1หรือเปล่า ผมชักไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่าเคียวราคุจะขอรองหัวหน้า2คนนะฮะ <coughs> รองหัวหน้า2คนก็คืออันดับ3ของปู่1คนเป็นรองหัวหน้า แล้วก็นานาโอะอีกคนหนึ่งเป็นรองหัวหน้า ถ้าจำไม่ผิดนะ สเต็ปที่5ครับ สเต็ปนี้ยังไงก็ได้แน่นอน ขึ้นอยู่ว่าเราจะได้ตัวไหนแค่นั้นเอง เสียงแบบนี้ เสียงแบบนี้มันปู่ชัดๆ เราได้สุดยอด PVP มาแล้วฮะ1ตัว ตามด้วยลีเย่บาโร ลีเย่บาโรนะตัวตอนที่ออกมาใหม่ๆคือตีโคตรแรงตีโคตรกว้าง คือดีจัดๆเลย แต่ตอนนี้มันผ่านมานานมากแล้วครับก็ตัวอื่นๆก็นะแซงไปหมดแล้ว สาชีพ อ๋อปูครับแต่ก็เป็นปูตัวเก่านะ เล่นไม่ได้แล้วครับสำหรับตัวนี้ ก็อาจจะเอาไปทำเป็นลิงก์ สเต็ปที่7 3ตัวขนาดนี้ไม่มาซะงั้น ไม่เป็นไร ไปสเต็ปที่8เลย ผีเสื้อ2ตัวสีทอง ก็ไม่มาเหมือนเดิม ไปสเต็ปที่9ครับ แต่ว่าไอ้ช่วง5สเต็ปแรกนี่คือออกรัวๆเลยนะ1ถึง3แล้วก็5 6 7นะ อันนี้7 6 6 7 8 9รู้สึกจะไม่ออกนะสเต็ปที่10ยังไงก็ต้องการันตีแน่นอน1ตัว
この番隊が英治祭殿のお役に立つよう。
เสียงแบบนี้ครับซาซาคิเบะแน่นอน เสียงในวัยหนุ่ม ตัวเดียวเหรอ ป้ามาไหม ไม่มาฮะ โอเคผมได้2ตัวหน้าตู้แล้ว ตอนนี้ผ่านไป10สเต็ปแล้วนะฮะ เริ่มกันที่สเต็ปที่11ลุงมาครับ
一列に並んできてくれるかな。一発で撃ち殺せるよ。
อ๋อลิเย่บาโรครับตอนแรกผมไม่ได้กดดูซับมันไง โอเครู้ละเรียงมาเป็นแถวนี่คือลิเย่บาโรแน่นอนสเต็ปที่12ครับ12ก็ยังมีลุงอยู่ดี
この僕だって意地を張って喧嘩を続けるのさ。
โอ้ตัวโบนัสบันทึกสงครามนะตัวนี้เก่าแล้วแต่ว่าก็โอเคมีประโยชน์อยู่ฮะสเต็ปที่13ครับ ต้องบอกก่อนนะฮะว่า ตัวพวกนี้3ตัวหน้าตู้เนี่ยมันไม่ออกตั๋วฟรีนะฮะ เก็บตั๋วมาเปิดก็ไม่ออกนะฮะ เราต้องเปิดเท่านั้น เดี๋ยวมันจะเวียนมาเรื่อยๆนะแล้วมันก็จะมี ตู้แยกอีกทีหนึ่งด้วย โอเคสเต็ปนี้ลุงมาครับ
弱くありたくない。
พวกข้าเหรอ
強くありたい。
ตัวอะไรเนี่ยอ๋อ ดาบฟันวิญญาณของเรนจินี่เอง
ありとあらゆる刃と竜馬は私の手に。
ป้ามาครับ ป้าบางไข่ผมอย่างชอบ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งอะว่า ป้าแกเป็นสาวๆสมัยรุ่นปู่เป็นหัวหน้าหน่วยใช่ป่ะ แต่มันผ่านมานานมากแล้วนะทำไมป้าแกไม่แก่เลย ก็ไม่เข้าใจนะ อย่างซาซากิเบะก็แก่แล้วนะ
ありとあらゆる刃と竜馬。
โอเคป้ามา2ตัวครับแจ๋วมาก ผมได้ครบแล้วนะ3ตัวหน้าตู้นะ แต่ว่าผมต้องเปิดให้ครบ 6,000 เม็ดเลยเพราะผมบอกแล้วว่าจะเปิด 6,000 เม็ดนะฮะ
頭の中だけで君を殺して
ในความคิดก็ต้องไอ้เนี่ยไอ้ตัวเด็กคุมผ้า เด็กผ้าโพกหัวเนี่ย มันใช้ความคิด ในการต่อสู้นะคล้ายๆกับ ไอ้ตัวที่อยู่ภาคฟูบิงอ่ะตัวที่เป็นเด็กอ่ะ พลังมันจะออกแนวเดียวๆกันเลย ตัวนั้นชื่อแกรมมี่หรือเปล่า ไอ้ตัวนี้ที่แกรมมี่โอ้ช่างมาเหอะคิดแล้วปวดหัวเอาผมได้อิชินแล้วฮะ อิชินมาคู่กับมาสกิ นะ อิชินก็มีประโยชน์นะเอาไว้บล็อกการหลบหลีกของฮอนโลนะฮะ ไม่ได้ฮะสเต็ปนี้ เราอยู่กันในสเต็ปที่18แล้วนะฮะมาไกลมากแล้ว อ่าฮะ ถ้าเจ้าตัวนี้มานะสกิชิมะมาหมายความว่ามันต้องมี2ตัวหรือมากกว่านั้นฮะ
指一本だけ。
ผมเคยคิดว่ามันจะมี2ตัวแน่นอนแต่พอแบบเอาจริงๆบางทีมันก็มีมากกว่านั้นฮะ อย่างอิโนอุเอะครับเป็นสีส้มนะถ้าโผล่มามันต้องมี1ตัว แต่พอบางครั้งมันก็มี2ตัวนะแต่ว่าอย่างน้อยมันต้องมี1ตัวแน่นอน
遅くなっちゃってすいません。
ตัวนี้ใครล่ะเนี่ย อุ้ยอุราละ ตัวนี้คือดีจัดๆนะ เป็นตัว drop น้ำหอมสายตีปกติที่ skill play ดีจัดๆเลยฮะ ถ้า1ผลักไป ถ้า2เป็นเกาะฮะ ถ้า3ทั่ว map แล้วคือเล่นแบบการตีปกติก็ผลักศัตรูออกนิดๆนิดๆนิดๆอ่ะทำให้ศัตรูเข้าไม่ถึงตัวเราเลยนะ เป็นตัวฟาร์มน้ำหอมที่ดีมากฮะ บอกเลย ดีมากๆเลยสำหรับสาย ATK นะ แล้วสาย ATK คือมันอ่อนยากอะเข้าใจไหมมันไม่เหมือนสาย SP สาย SP มันสาย skill แรงก็จริง แต่ว่า คือมันอ่อนง่ายฮะ ตัวอื่นมันก็มาทับกันบ่อยๆอย่างเงี้ย
母上が自分の手で呪いを捨てると決めているの。
ตัวอื่นที่แรงฝ่ามันก็มาแบบ ด้อยค่า แต่สาย ATK คือตัวนี้มันแบบอยู่นานๆนะ เล่นแล้วเล่นได้ดีด้วย ตีปกติอะ นานาโอะผมเริ่มมาเยอะแล้วนะ เอ้ย มุงเยนสึมายังไงอะ สุดยอดเลยฮะ ตัวนี้ก็จะครบรอบ 4 ปีเหมือนกับไว้เลยนะ ผมกำลังอยากได้พอดี เพราะว่าเขาปรับเป็นดาวแดงแล้วไง ผมอยากเอามาเล่นอยู่ ปรับเป็นดาวแดงแล้วจะโหดขึ้น ค่าพลังต่างๆก็เยอะขึ้นด้วยนะฮะ แต่มันเล่นได้ไม่นานนะ พวกดาวแดงมันก็มีจำกัดของมัน สเต็ปที่ 23 ครับ มี 6,000 เม็ด แต่ว่าผมไม่ได้เปิดครบ 6,000 นะ เปิดแค่
一列に並んで。
26 สเต็ปนั่นแหละ ดีเยบาโรมาอีกแล้วฮะ ก็เหตุผลง่ายๆเลยที่เปิด 26 สเต็ป เพราะว่า ผมจะเหลือเพชรอยู่ประมาณ 200 กว่าใช่ไหม ผมก็ต้องหวงเพชรส่วนนั้นไว้เปิดช่องตัวละครฮะ สเต็ปที่ 23 เดี๋ยวเราเมื่อกี้ 22 ใช่ไหม สีทองไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวกดข้ามไป ได้ป้ามา2ตัวแล้วตอนนี้ ตัวหน้าตู้ก็ได้ครบหมดแล้วฮะ แต่ว่าได้แบบได้ไม่เยอะนะ จริงๆใจผมอะ คิดว่ามันต้องมี 55 สักตัว แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ 55 นะ
もう一つの名まで捨てた覚えはないぞ。
โอ้โห เก่ากึก เก่าแบบเก่าเกมเปิดเลยนะฮะ ตัวนี้ เป็นไง มันต้องมีอีกตัว เพราะว่ามันเป็นสกิชิมะนะ เก่าพอกัน แต่ใหม่ขึ้นมานิดนึง เหมือนจะต้องใช้ในบันทึกสงครามหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเลย สเต็ปที่ 25 ครับ สเต็ปนี้การันตี ถ้าใครเจ็บมาเยอะผมแนะนำให้หยุดที่สเต็ปนี้นะ เพราะว่าสเต็ปที่ 26 เขาไม่ได้การันตีฮะ ปูครับปูผมมา2ตัวแล้ว เรียบร้อยครับ ปู2ป้า2ซาซากิเบะ2ครับอย่างละ2โอเคตอนนี้สวยหรูฮะ ตัวละครจริงๆนะถ้าได้จริงๆอ่ะ ผมว่าอย่างละ2อ่ะกำลังดีถ้าอย่างละ1อ่ะมันอาจจะ แค่แรงปกติไม่แรงมากแต่อย่างละ2เราสามารถมาอัพ SP หรือว่าอัพอย่างอื่นได้นะให้มันแข็งแกร่งขึ้น สเต็ปที่26ครับ สเต็ปนี้ไม่มีการันตี แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมได้ครบแล้วนะ โอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไปดูตัวกัน ว่าผมได้ตัวอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็เปิดจนเขาให้ลูกแก้วมาเลยนะ มาขอปรับหน่อย <coughs> เฉพาะ5ดาวเพิ่งได้รับ นะฮะ <coughs> เซอร์ซาคิเบะ2ครับ ปูส้ม2ครับ เอ้ย กดนิดเดียวเข้าไปเฉยเลย ซากิเบะ2ปูส้มก็2เช่นกัน ฮะแล้วก็ ตัวนี้หลุดโหลดหลุดเลทยาจิรุกับโยริจิ หรือเยบาโรผมมา3ครับ ตัว4ปีอิจิโกะ1ตัว <coughs> นาโนโอะม่วงผมมา3เช่นกัน <coughs> อุราฮาระ1แกรมมี่2ป้า2โอ้อิจิโกะฮอนโล1มาสกิ1ก็ถือว่าโอเคนะ ผมมองว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่าได้ตัวหลายๆหลายๆอย่างที่ครอบคลุมแต่รู้สึกว่า ดวงยังไม่ดี อันนี้คือดวงไม่ดีนะเพราะว่าผมเปิดไปตั้ง 6,000 เม็ดแล้วไง และมันได้ตัวแบบ แค่แบบ ธรรมดากลางๆไม่ลงไปเกลือแล้วก็ไม่ดีมากนะฮะ <coughs> แต่ยังดีนะฮะที่ได้ครบหน้าตู้ฮะเพราะว่าบางคน ก็มีมาบอกว่าเปิดหมดไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยอันนี้ก็มีนะฮะ <laughs> อันนี้ต้องเสียใจด้วยนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ